เรือหลวงสายบุรี คือเรือฟริเกตขนาดใหญ่ของกองทัพเรือ ได้รับคำสั่งจากทัพเรือภาคที่หนึ่ง ให้ออกเรือเพื่อปฏิบัติภารกิจในการลาดตระเวนในอ่าวไทย ผู้บังคับการเรือรับผิดชอบดูแลทุกอย่างให้สำเร็จภารกิจ ต้นเรือทำหน้าที่ช่วยเหลือดูแลต่อจากผู้บังคับการเรืออีกชั้น ต้นหน นายทหารผู้รับผิดชอบการเดินเรือ ตระเตรียมงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อทำหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์ นักบินทหารเรือดูแลเพื่อความพร้อมในการปฏิบัติการร่วมกับเรือเมื่อมีภารกิจที่จะต้องออกทำการบิน แผนกช่างกลในเรือหรือที่เรียกว่าทหารพักกลินควบคุมระบบเครื่องจักรกลของเรือให้ขับเคลื่อนเดินหน้าต่อไป สรั่งเรือดูแลงานเรือทั่วไปที่เรียกว่าการเรือ นายทหารชั้นประทวนจนถึงพลทหาร ล้วนมีหน้าที่ที่จะต้องทำกัน จนถึงพ่อครัวของเรือหรือที่เรียกว่าจุมโพล ก็คือส่วนหนึ่งของเรือหลวงลำนี้ ทุกนายต้องใช้ชีวิตและทำหน้าที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตลอดทั้งวันและคืน เรือในราชนาวีไทยออกเดินทางรอนแรมเพื่อดูแลรักษาผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเล ซึ่งมีมูลค่ามหาศาล และด้วยประเทศไทยมีอาณาเขตทางทะเลทั้งสองฝั่ง มีความยาวชายฝั่งและขนาดพื้นที่กว้างไกล ทำให้กองทัพเรือในปัจจุบันจำเป็นต้องมีศักยภาพเพียงพอ และความต่อเนื่องในการป้องกันประเทศไม่ว่าจะเป็นกำลังอากาศนาวีซึ่งเป็นหนึ่งในกำลังทางเรือ กำลังนาวิกโยธิน หน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ทั้งหมดได้ผสมผสานกันเป็นกำลังรบอันเข้มแข็งแห่งราชนาวี ทหารเรือจากบ้านมาไกล ออกจากฝั่งมาหลายวันเรือหลวงคือบ้านของพวกเขาในยามนี้ ตลอดทั้งวันทั้งคืนคือชีวิตและงานของทหารเรือทุกนาย บนเรือลำเดียวกัน ที่ลงมาอยู่ร่วมกัน
เรือล่องชนละทานแสนสำราญบ้านคือนาวา หากผู้ใดรันรุกบุกมา พร้อมกันฟันฝ่าอันตราย
เขตเศรษฐกิจจำเพาะของเรา สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตร ทั้งฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน พื้นที่ทางบกอีก หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรความยาวนะ รวมทั้งที่ ริมแม่น้ำโขงตามแนวชายแดนอีกแปดร้อยกว่ากิโลเมตรสิ่งที่เราดูแลปกป้องอยู่เนี่ยมูลค่า หนึ่งล้านล้านบาทต่อปีเป็นอย่างต่ำเราต้องดูแลให้ดี ด้วยความ เต็มใจ อดทน โปร่งใส แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติแล้วจงมีความภูมิใจเถิดว่า บางที ทหารเรือเราไปทำงานในทะเลไม่มีใครทราบหรอกว่าเราไปทำอะไร นะครับ แต่ว่าทหารเรือเรา ถูกสอนมาให้ เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เจียมตัว แล้วก็ไม่ค่อยจะ บอกกล่าวให้ใครทราบมากนักนะ แต่ว่า ก็ต้องบอกเพื่อนทหารทุกที่รักทุกคนด้วยว่า ในยามที่เรามีอริราชศัตรู ในยามที่เรามีภัย ต่อสถาบันหลักของชาติ ศาสตร์กษัตริย์ เราต้องพร้อม ที่จะปรับเปลี่ยน พฤติกรรมของเรา ให้ร้ายยิ่งกว่าฉลาม
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดที่เหล่าทหารเรือได้รับการปลูกฝังหล่อหลอมสืบต่อกันมา หรือสิ่งใดที่ยังคงยึดเหนี่ยวมั่นคง เรื่องราวแห่งการเดินทางเพื่อประเทศชาติอันเป็นที่รักยิ่ง ยังคงหมุนวนต่อไปอย่างไม่รู้จบสิ้น ทำหน้าที่ทหารเรืออย่างภาคภูมิใจด้วยศรัทธาที่ยึดมั่น ด้วยจิตวิญญาณเดียวกัน จิตวิญญาณแห่งราชนาวีไทย
ราชนาวีชาติไทย เราใจทหารเรือกล้าหาญราชนาวีต้องการ เรา ทหารเรือรักชาติ ช่วยกันรบรั้วเราเข้มแข็ง ทุ่มด้วยแรงนักรบองอาจ สามัคคีในหมู่ทหารเหมือนญาติ รบเพื่อชาติ ราชนาวี